สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat ครับผมอยู่กับการขุดของจักรพรรดินี3ครับโอเคผมถึงด่านสุดท้ายและด่านที่4ครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไปมาครับผมโบราณคดี301วิเคราะห์ครับด่านนี้ถ้าเคลียร์ได้เราจะได้เป็นแมว N004 ปะน่าใช่ครับผม โอเคมา แคนก่อนเลยครับผมอ๋อและด่านนี้ก็ใช้ได้แค่15ตัวครับ โอเค เจออีกแล้วครับโอ้โห เจอใครไม่เจอเอาปืนสตันไปก่อนครับผมหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยเจอใครไม่เจอเจอไอ้เป็ดบ้านี้ด้วยเป็ดหรือไก่ก็ไม่รู้ครับผมตีไปตีไปตีไปโอ้โหมีโดโด้ด้วยมันใช่โดโด้ไปนะโดโด้แดงครับผมตีไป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  อ่ะฟาดเลยตอนยอนเรียบร้อยปะโอเคนึกว่าตอนยอนจะไปเกิดครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ดันไปครับดันไปครับดันไปครับควรเล่นหน้าบ้านบ้านด่านเนี้ย น่าจะควรเล่นหน้าบ้านครับตอนยอนปาดสวยไปอ่ะโอ้โหยังไม่ไปอีกอึดเหมือนกันนะเนี่ย ดันไปครับดันไปครับดันไปครับ โอ้ยซุ่มยิงเองก็ช้าเกินไม่น่าปล่อยไปเลยครับเรียบร้อยครับตอนยอนผมไปเกิดครับผมเอ้ยเจ้าเป็ดบ้านนั้นก็ไปเกิดครับผมเหลือแค่เจ้าโดโด้ครับรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยเผาไป สวยครับ carry สวยครับผมปืน stun ไปก่อนครับผมหยุดสวยมันไม่อยู่เวลาปะไอโดโด้แดงอะไม่รู้เหมือนกันอะ โอเคตีไปแคนซัดดีมากครับผมตีไปครับตีไปครับตีไปครับ อ่ะถ้าเอาเจ้าอิซานากิมาน่าเคลียร์ชิวๆเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ควรเล่นหน้าบ้านจริงๆนะในด่านเนี่ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว น้องเมสกาไป โอเคไอโดโดดำมันไม่รับผลจากเซิร์กอะเพราะงั้นปล่อย carry ไปก็เท่านั้นครับผมเรียบร้อยตอนยอนกระเด็นครับปาดไปก่อนเลยสวยเรียบร้อยโดโดแดงไปเกิดครับผมเหลือแค่โดโดดำละ อ่ะเจ้าซุ่มยิงไปเพิ่มอีกหนึ่งครับ ได้อยู่ครับผมประมาณนี้น่าจะเคลียร์ได้อยู่ครับลุงงี้เอาเจ้าไวเวิร์นมาเล่นก็ดีครับ โอ้โห โอ้โห carry มาเลยโอ้โหเรียบร้อย carry ผม เออ ไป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 เจลี่ลินครับไปช่วยหน่อยเร็วไม่ไหวจริงๆอะเนี่ยมันตีไกลเกินมันตีไกลมากครับผม โอ้ย ไม่ไหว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 ลาก่อนครับผม ลาก่อนครับ อ่ะรอมาเล่นอีกรอบหนึ่งเลยครับผม โอเคง้างแล้วก็ซัดมาแล้วครับเจ้าเป็ดบ้านั่นโอเคมาเดินมาเลยเดินมาเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับมาเล่นหน้าบ้านครับผม โอเค มาเลยมาเลยมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆยุงห่างแล้วมันสู้ยากครับผมมาสู้ใกล้ๆนี้ มา ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ เดินรอมันเดินมาก่อนครับประมาณนี้แหละปล่อยเลยปล่อยเลยซัดเลยซัดเลยซัดเลยอีซันกีครับผมจิ้มไปแล้วก็ตอนย้อนครับปาดไปเลยสวยครับผม carry ไปครับอ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้เผาไว้สวยครับผมตีไปตีไปหวังพึ่งอิซานากิอย่างเดียวละ เคลียร์เจ้าพวกโดโด้อ่ะเรียบร้อยครับโดโด้แดงไปเกิดครับผมต่อไปโดโด้ดำมาละ ดันไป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  อ่ะตีไปครับตีไปครับตีไปครับอ่ะรีบเคลียร์เลยจัดการโดโด้ดำก่อนครับมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับถ้าเคลียร์โดโด้ดำได้ครับผม โอเค carry เผาไป carry แพ้เจ้าโดโด้ดำด้วยดิ ย่างซวยเลยครับ อ่ะได้อยู่ได้อยู่อิซานากินี่แหละอิซานากินี่แหละตัวแบกเลยครับผม ตีไปตีไปเรียบร้อยมันตีพิษด้วยดินะ โอ้ <laughs> เย่แล้วเย่แล้วมันตีพิษอ่ะโอเคอย่างน้อยมันก็ไม่ค่อยติดพิษป่ะโอ้ยผมนึกว่ามันจะบึ้มมาโอ้มันมาตามเวลาบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยตีไปตีไปตีไปถ้าเคลียร์โดโด้ดำได้อ่ะจัดการโดโด้ดำให้หน่อยเร็ว โอ้ยปืนโล่ครับผม อ่ะตีไปบามุดอีกทีนึงเฮ้ยบามุดอยู่ระยะนี้มันตีไม่โดนด้วยนะโอเคมันแพ้ระยะเรียบร้อยครับบามุดผมไปเกิดครับผมอิซานากิไปเลยน้อง โอ้โหอุตส่าห์ได้จุดชนะแล้วเอ้ยอิซานากิก็ไม่โดนตีปะ เยี่ยมดิสวยดิเอาวิญญาณไปก่อนครับผมผลักไม่โดนโอ้ยอย่างสวยเลยโอเคเรียบร้อยครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น N004 ครับผมแล้วก็30กระป๋องแมวครับอ่ะอัพเจ้า N004 ไปเลยแล้วกันนะครับเอาสัก30เนาะชิวๆครับผมอ่ะเรียบร้อยครับเวล30แล้วครับผมเจ้านี่อ๋อผักทุกธาตุครับผมยกเว้นตัวไม่มีธาตุครับอ่ะใช้อะไรอ่ะโอ้โห ใช้หินเหลืองตั้ง8เนี่ยเจ้าเป็ดนี่มันเก่งวะน่าจะเก่งมะไม่รู้เหมือนกันครับผมมาครับผมมาลงตำนานประหลาดต่อเลยแล้วกันนะครับผู้จ้องมองห้วงหุบเหวครับด่านที่1ครับผมอาวุธถึงตายครับโอเคมีเจ้าหมาธรรมดาด้วยแฮะปกติมันไม่ค่อยมีนะไอหมาธรรมดาเนี่ย ตีไปตีไปตีไปแคนแคนครับผมไปจัดการให้หน่อยครับแคนแคนง้างแล้วก็สับสวยครับผมปล่อยบามุดไปเลยดีไหม <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าจะเจอตัวอะไรอะเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยโอเคมีเจ้าป่าแองเกิลสีขาวครับ อิซานากิไปเลยแล้วกันนะครับ ตบไปบาวุธรัวๆเลยน้องรัวๆเลยน้องตบไปสวยครับเรียบร้อยโดนหยุดปะโอเคบาวุธไม่โดนหยุดครับผมตีเลยตีเลยจบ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 เลยรีบไปเคลียร์เลยครับรีบไปเคลียร์เลยครับ อ่ะ carry ไปครับผม โอเครีบเดินไปเลยน้อง ดันไปดันไปอิซานากิจิ้มฉับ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 ได้อยู่ครับแล้วก็วิญญาณครับผมผลักไปเออนั่นแหละตีไปได้อยู่อ่ะรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยอ่ะเจ้า แองเกิลไปแล้วครับผมจบบ้านเลยเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผม ด่านที่2ครับผมภาพวาดฝาผนังสร้างแรงบันดาลใจครับ ไปแคนแคนเลยแล้วกันนะตัวฟาร์มต่างครับ ง้างแล้วก็สับไปสวยมากครับผมเมื่อไหร่จะตายเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้แคนแคนก็ได้ครับไอ้เจ้ามอสนี่มันให้ตังค์เยอะแล้วครับผมอ่ะเรียบร้อยปล่อยใครไปดีอะ บามุดเลยแล้วกันนะครับไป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 บึ้ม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 โอ้โห อีซอนนากิเลยแล้วกันนะเรียบร้อยครับบามุดผมไปเกิดครับผม เย่แล้วโอ้โหเปลืองไหมเนี่ยถ้าปล่อยไปทีหลังนะจะได้เล่นอยู่ครับบามุดเนี่ย โอเคได้อยู่ครับอิซานากิไปถึงละจิ้มไปเลยน้องฉับฉับฉับประมาณนี้ครับผมโอ้ยังจะมีตัวซากมาอีกโอ้ยเอาปืนสตันไปก่อนหยุดดิสวย เอาวิญญาณไปด้วยครับผมผลักไว้นั่นแหละประมาณนั้นครับ ดันไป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 ค่อยๆตีไปครับผม อิซานากิจิ้มรัวๆเลยน้อง ฉับฉับดีมากครับกระเด็นครับผมโคนอสไปครับ อ่ะเรียบร้อยบันบันไปเกิดครับถ้าปล่อยบาฮามุดไปช็อตนี้ก็น่าจะเคลียร์บ้านชิวๆครับไม่น่ารีบปล่อยครับผม carry ไปครับ อ่ะน่าจะเคลียร์ละลิกกี้วิ่งไปน้อง จบแล้วจบแล้วเสียงเดียวอิซานากิมันตีช้าไปนิดหนึ่งครับผมด่านที่3ครับผมถ้ำต้องแสงอาทิตย์ครับ ไปไปง้างไปแคนๆไม่ได้ตีด้วยตีบ้านผมแล้วเฮ้ยถึงจะอยากเล่นโนโนะแต่ก็ไม่ควรแพ้ป่ะเปลืองพลังงานเนี่ยตีไปครับตีไปครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แคนแคน เอ็งจะได้ตีไหมได้แคนแคนโอ้โห ตีไปครับรีบเคลียร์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 ถ้าเคลียร์ได้จะได้ตังค์เยอะไหมนะเป่าตังค์ก่อนเลย มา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 โอ้โหแล้วมาเยอะซะด้วยดิอิซานากิครับผมไปก่อนเลย จัดการพวกลูกน้องมาให้หน่อยเดี๋ยวฟาร์มตังไปในตัวแล้วละกันนะเอามาดูซิว่าจะเจอตัวอะไรโอเค เจ้าแรดบ้านนั่นอีกแล้ว ไปครับน้อง carry ครับผมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้ยน้อยไปแล้วแมวผมหายไปไหนหมดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยโอเคลิกิวิ่งไปครับผมเอาปืน stun ไปก่อนครับหยุดซิอ่ะประมาณนี้ครับโคนอสมาละโคนอสมาละเออนั่นแหละอยู่เวลาไปอยู่เวลาไปอยู่เวลาไปโคนอสน่าจะอยู่เวลานานกว่านี้ครับผม อ่ะบามูดไปครับผม รีบไปช่วยเคลียร์หน่อยเร็วต่อไปได้อยู่ครับเออนั่นแหละอย่างน้อยระเบิดบาฮามุดก็ทำให้พวกจิงโจ้ตายเนาะตีไปครับตีไปครับตีไปครับ โอเคประมาณนี้ครับผมน่าจะเคลียร์ไม่ยากครับด่านนี้เรียบร้อยจอแรดไปเกิดครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะมาครับผมด่านที่4ครับยอดเขาส่องประกายครับไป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 ลาเมงไปรัวๆเลยแล้วก็อิซานากิครับผมจะได้เคลียร์ชิวๆหน่อย ตีไปครับโอ้มีเจ้าป่าพาทิตย์ด้วยแฮะตีไปตีไปตีไป โอเคครับเคนแคนไปครับผมจะได้ไหมนะเคนแคนจะได้เล่นไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับผมอิซานากิจัดการหน่อยเร็วเออนั่นแหละเรียบร้อยครับเจ้าม้ากระเด็นครับหนึ่งรอบ ต่อไปปล่อยใครดีอะโคนอสละกันนะอยากเล่นโคนอสครับผม โอ้ไม่น่าไหววะเรียบร้อยแคนแคนของกระเด็นครับหนึ่งรอบยังจะมีเจ้าลิงบ้านนั่นอีกตีไปตีไปตีไปโอเคครับผมบาฮามุดเลยแล้วกันนะเขาถึงตัววะ เรียบร้อยเรียบร้อยปืน stun ไปก่อนครับผมหยุด บ้าเอ้ยกระเด็นตอนยิงปืน stun พอดีสวยครับบาฮามุดยังไม่ตายครับผมจบบ้านเลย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 โคนอสครับผมไป รีบไปรีบไปรีบไปจบทันปะจบทันปะทัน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 เรียบร้อยโอเคครับผมเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับมาครับผมด่านที่5ครับปีศาจพึมพำครับผม จิ้มไปเทพีสวยครับผมเทพีไปเพิ่มครับ โอเค ได้อยู่ครับผมจิ้มไปเลยเทพีนั่นแหละประมาณนี้ครับผมตังก็ให้น้อยด้วยดิไอ้เจ้า แพะบ้าเนี่ยแพะหรือแกะนะน่าจะแกะปะโอเคตีไปตีไปตีไป จัดการจิ้มให้หน่อยเทพีสวยครับจิ้มไปสวยครับผมโอเคชิวๆละดูหน่อยซิว่าบ้านมันจะเป็นตัวอะไรจิ้มไปเลยโอเคมีเจ้าอูฐด้วยแฮะ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยมีฮิปโปเหล็กด้วยโอ้ ไปครับลิกิวิ่งมาเลยน้องโอเคข้างหน้ามีโปรเล็กเอาวิญญาณไปก่อนครับผมผลักไปก่อนเลยหนึ่งที ไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหววะ <laughs> เรียบร้อยอิซานากิผมอยู่คนเดียวแล้วจบเลยอิซานากิ <laughs> จิ้มมาเลยฉับฉับฉับเอาปืน stun ไปก่อนได้อยู่ได้อยู่ มันมาแล้วโอ้โหแล้วโคนอสผมไม่ได้ stun ไม่สิไม่ได้อยู่เวลาเจ้าพวกสีขาวด้วยดิ อย่างสวยเลยครับ อ่ะไปครับ จัดการให้หน่อยเร็วบามุดบึ้ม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 อ่ะประมาณนี้แคลรี่ครับผมไปน้อง ได้อยู่ครับบามุดเข้าไปบึ้ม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  อะไรวะนั่นน่ะเอามาทำไมเยอะแยะน่ะพวกซอมบี้อ่ะเรียบร้อยเจ้าอูฐไปเกิดครับผม <laughs> แล้วมงกุฎที่2กับมงกุฎที่3นี่ผมจะเคลียร์ยังไงวะเนี่ย เยอะไปไหม เยอะไปไหม ไม่ขี้เลยพี่ก็ขี้ให้หน่อยดิ ซุ่มยิงผมไม่ขี้เลยไม่ใช่ซุ่มยิงดิหมายถึงตากล้องผมไม่ขี้เลยอ่ะโอ้ย ลิกิวิ่งไปครับผมอ่ะประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์ละเรียบร้อยครับเจ้าหมูไปเกิดครับผม จบแล้วจบแล้วปล่อยตัวอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วครับ เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยสวยครับผมสวยครับสวยครับ อ่ะน่าจะจบแล้วครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่มาเป็นมันก็ได้เหมือนเดิมอ่ะไม่ถ่านหินก็แอมโมไนท์ครับผม อ่ะด่านสุดท้ายครับผมริมทะเลสาบเฉยชาครับอ๋อเจ้าหน้าซากด้วยแฮะ ไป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 แมวอนาคตครับสวยสวยสวยเดินไปครับเดินไปครับเดินไปครับ อ่ะโอเคครับน่าจะชิวๆอยู่วะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะ ผมเอาเจ้านี่มาด้วยเนาะน้องชื่ออะไรนะซากิปะน่าใช่ครับผม โอเคครับดันไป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 ได้อยู่ครับผมเฮ้ย เฮ้ยเจ้าแมวอนาคตมันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ยทำมันเล่นไปโอ้กระเด็นเลยครับผมเยี่ยละ <laughs> ไม่น่าชมเลยโอเคได้อยู่ครับแคนๆไปเพิ่มครับผมโอ้มีหมูป่าแดงด้วยไอ้บ้าเอ้ย ไม่ชิวละไปครับอิซานากิครับผมเคลียร์หมูป่าแดงให้หน่อยเร็วจิ้มไปวิญญาณไปครับผลักไปก่อนเลยโอเคไหวอยู่ไหวอยู่โอเคเรียบร้อยครับหมูป่าแดงกระเด็นอยู่ครับผมตีไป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 เอาปืนสตันไปก่อนครับสวย โอเคเป่าตังครับผมเป่าตังครับไม่ได้ปล่อยซากิเลยโอ้ไอหมูป่าแดงตัวเดียวเลยครับซากิผมเลยไม่อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยไอหัวบ้านนั้นไปเกิดครับผมซากิผมยังไม่ทันได้ปล่อยเลยอะไปซากิไป <laughs> เรียบร้อยเลยอดเล่นเลยซากิอ่ะยิงบ้านอย่างเดียวก็พอครับซากิยิงบึ้ม <laughs> เรียบร้อยครับจบแล้ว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  อ่ะเรียบร้อยอิซากิผมไปเกิดครับหมูป่าแดงมาเพิ่มอีกแล้วเฮ้ยเอาปืนสตันไปก่อนยิงบ้านเลยซากิสวยครับโอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็30กระป๋องแมวเนาะอ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ